สวัสดีครับ คนเกษียณแล้วเนี่ย ตื่นขึ้นมาก็มีมีเรื่องเดียว เรื่องหาทำกิน ต้องสำคัญมากๆนะครับ กินมากก็โรคภัยไข้เจ็บตาม ไม่ค่อยกินหรือก็ขาดสารอาหาร เพราะฉะนั้นเอาแต่พอดีพอดีนะครับ วันนี้ เตรียมขนมจีนแกงไก่ครับ เคี่ยวกะทิก่อนนะพริกแกง ทำเองก็เผ็ดๆหน่อย นะไก่ยี่สิบบาท เครื่องในสิบบาท นะเอาเนื้อไก่กับ กระเพาะไก่ นะส่วนที่เหนียวที่สุดลงไปก่อน ผัดกับพริกให้หอมเสร็จแล้วก็น้ำกะทิ ตามไปเลย กะทิยี่สิบบาท นะใส่ไปแค่สิบห้าบาทพอ นะเหลือไว้ห้าบาทเข้าตู้แช่ แข็งเข้าไว้ มะเขือพวง ต้นหลังบ้านเนี่ยต้นเดียวนี่กินไม่ทันละ นะครับมันออกดอกสะพรั่งเลย มะเขือเจ้าพระยาสัก สามสี่ลูก แค่นี้แหละเคี่ยวจนมะเขือยุ่ย นะปรุงรสไปพร้อมๆแล้วก็ นะชิมรสดูก่อนนะครับเอาตามที่ชอบไปแล้วกัน ไม่เค็มมาก นะไม่หวานมาก ใบมะกรูดเนี่ยต้นหลังบ้านได้กินแล้ว ต้นในสวนก็ใหญ่เบิ่มละ นะครับมีกินทั้งปี เนี่ยใส่ตับหัวใจเลือดไก่ตามลงไปได้เลย เนี่ยอันนี้สุกง่าย พริกอ่อนซอย ลงเลยครับโหระพาตาม ที่เหลือเอาไว้เป็นผักเครื่องเคียง ขนมจีนสิบห้าบาท สองคน กินตรงนี้คนคนละครึ่งนะฮะตักราดเลย เนี่ยหนึ่งจานกินตลาดก็ยี่สิบห้าบาทสามสิบบาท ถ้ากินที่นี่นี่โอ้โหได้ตั้งสองเท่า นะครับ เน้นผักเครื่องเคียงใบแมงลัก โหระพาถั่ว นะครับถั่วฝักยาวลวกนี่นะครับ อะไรกันถั่วงอกเอาลวกหน่อยปลอดภัยดี โชคดี